สวัสดีคุณผู้ชมด้วยวันนี้อยู่กันในเกมของ GTA กูบอกเลยนะคลิปเนี้ย ไม่มีนะสาระเนี่ย <laughs> กูไม่มีที่อะไรทำกูแค่อยากมายิงคนเล่นเฉยๆเข้าใจนะ ก็มันไม่มีอะไรทำอ่ะก็เนี่ยมันยิงเล่นได้เลยเนี่ยก็มันไม่มีอะไรทำอะครับอยากจะบอกถ้ารับชมคลิปนี้อุ้ยกูจะพูดเร็วไปไหน บอกเลยว่าถ้ารับชมคลิปนี้มันมีแค่ 1080p และอีก 60p ข้างหลังมันหายเพราะว่ากูจะตัดต่อคลิปกูจะใส่เอฟเฟกต์ กูจะใส่เพลงกูจะใส่ความกวนตีนเข้าไปมันก็เลยหาย 60p อ่ะแต่ว่ามันก็ยังเหลือ8ได้ 1080p ไว้อยู่ ถามแล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไมมันไม่ลื่นกูไม่มีอะไรทำกูอยากมายิงตำรวจเล่นแบบเนี้ยเนี่ย เฮ้ยไฮไลท์ว่าจะว่าวิชมูฟักล้างนะไว้วูแค่นั้นแหละ กูไปตัดต่อเอาไปใส่เพลงเอาตอนนี้กูติด3ดาวแล้วเป็นไงล่ะกูไม่มีอะไรทำตอนเนี้ย กูก็ไม่เหมือนกันว่าทำไมกูถึงอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้นะไม่โดนตีสักทีนะตอนเนี้ย ใส่เกาะก่อนโอ้เกาะกูก็หมดแม่งเอ้ยเดี๋ยวรอก่อน เฮ้ยไฮไลท์นะตะเกียเนี่ยยิงหัวแตกอะตะเกียไฮไลท์นะตะกี้ไฮไลท์ ตะกี้ไฮไลท์เลยจริง เอ้ยกูจะยินเสียงหวอหวอพ่อมึงไหนมึงอยู่ไหนนี่ กูรอเสิร์ฟกูรอเสิร์ฟ กูจะเสิร์ฟให้มึงอะมาดิ เร็วๆรีบมานี่กูเสิร์ฟคนแรกเลยผู้โชคดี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  ไม่มีใครกล้ากับกูแล้วตอนเนี้ย ไปว่าวิจมู เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิง ใครยิงกู นี่ไงนี่ไง นี่ไงแตก ไฮไลท์เฮ้ยไฮไลท์ตะกี้ไฮไลท์นะเอาเพลงมาไม่ว่าวิจมู กลางเนี่ยแม่บู เอาเดี๋ยว มึงยิงกูจังเลยเฮียนี่แม่งตายนะ แม่มึงนะยิงกูนะ ใครอีกอะกูเห็นมึงไต่มันเป็นลิงเหรอมึงเป็นลิงเหรอมึงไต่มันเนี่ยฮะ หลังเข้าหลังเข้า ไฮไลท์ยิงคารถไฮไลท์เอาจะมาวิจมู ปากกานะนะมู ตายยังอะตายแล้วกูจะอยู่ในสะพานนี่แหละกูไม่ออกไปกูจะโดนหอยิงนี่ไงระเบิดไงระเบิดไฮไลท์ไหมไม่เอาไอ้สัตว์ มันไม่เท่นี่กูยิงตกรถแต่ยิงตกรถนี่ปืนมันไม่ถึงใจแบบเพื่อนอุ้ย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 กูจะตายอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ไฮไลท์ไว้มากไปจมูก ไฮไลท์ไงไฮไลท์เหี้ย แล้วกูออกไงเนี่ยทีเนี้ย โอ้ กูกลับมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยไม่ไงมึงนะ กูจะตัดดีไหมกูจะตัดคลิปออกกูจะตัดคลิปที่กูเดินออกดีไหมกูจะตัดคลิปที่กูเดินออกดีไหมวะ กูจะตัดคลิปที่กูเดินออกดีไหมเนี่ย ตัดออกดีไหมวะ ตัดออกดีไหม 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 ไม่ตัด มองหน้าน้ำคุยเลยอะมองหน้าน้ำคุยเลยเฮ้ยไฮไลท์อีกแล้วเฮ้ยว่ากูจมู ไปก่อนนะเนี่ยมู นี่ไงสัตว์ ไม่มีอะไรทำเลยตอนเนี้ย มันมีหมดทุกอย่างแล้วของบ้านกูบ้านช่องโอ้ ไม่เกิดไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เอ้ยกูขี่ม้ายูนิคอร์นไง มา กูขึ้นไปใหม่ละ มาดิ มามีจมูเฮ้ยแตกหัวตะกี้แตกหัวนะแตกหัวนะตะกี้แตกหัวนะไฮไลท์ไหมว่าจะมามีจมูปากกาแนวโอ้โห <laughs> เพลงนี้ขึ้นกี่รอบวะเนี่ย กูมาแล้วไม่เลย มึงอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงโอ้ไอ้เจ้ามาไม่ชมูปักมาแนววู แต่ต้องเอาไฮไลท์ไหมตอนเนี้ยตะกี้ไฮไลท์ไหม เอ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงไอ้เหี้ย อะไรใครยิงกูอ่ะนี่กูจะอยู่ในนี้แหละมึงมาหากูนี่มา อะไรอีกอ่ะเฮ้ยกูเจอรถละนี่แหละ ไม่กูไม่รู้ผู้ชายพอ ไอ้เจ้ามาวิชมูอุ้ยแต่คารถนะแต่คารถนะแต่ว่าไม่เอาไฮไลท์นะ ไม่เอาไฮไลท์นะ ไม่เอาไฮไลท์นะ แต่แก เมื่อมึงเงียบทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจว่าจะเงียบทำไม โดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิงโดนยิง โดนยิงโดนยิง โดนยิงเข้าหัวแบบไม่มีเป้าไฮไลท์ ยิงไงยิงให้ยับยิงให้ยับโอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงเอาใช่ไหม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 หือ อยากเด้งอ่ะอยากเด้งอ่ะอยากเด้งเหรออยากเด้งเหรออยากเด้งเหรอ เอาปืนทั้งหมดที่มีงัดกับตำรวจกูเนี่ยเอ้ย ไฮไลท์ มึงยิ้มเหี้ยอะไรอีควายเหี้ยนี่ แตก มึงเอาไหมล่ะเอาจะว่า อุ้ยต่อยตุ๊ยทองตุ๊ยทองเหี้ยนี่ตุ๊ยทอง มึงไม่ต้องเอาหมายก็ฮัลโหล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 เฮ้ยใครต่อยกูอะ เอ้า เฮ้ยตำรวจยิงกูเอ้า เอ้าโอ๊ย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 ไอ้เหี้ยนี่โอ๊ยเจ็บนะกูเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยเอาจะว่าวิชมูฟักกันนะแนวเอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมึงวิ่งมาหากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย อีดอกกูมาเทพเจ้าเอื้อที่แม่งหรอเอ้าเอ้าเอ้า พอหอมปากหอมคอแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย